กาลครั้งหนึ่งสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ดีใจมากครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ เป็นเกียรติมากๆเลย ยิ่งใหญ่มากในครั้งนี้ และก็บรรยากาศ FC หลายๆอย่างคือมันครบถ้วนไปหมดในวันนี้ ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมหนึ่งผลงานเพลงนี้
โอ้ ฉันลา
ช่วยกันนะ รักนะไอ้เต้า แว่นจะหลุด ไม่ใช่แว่นผมครับอันนี้คือผมยืมออฟสเตทฟัสมา ผมรีบผมขึ้นเครื่องมาวันนี้ผมก็เลยลืมแว่น และที่สำคัญครับขอบคุณออฟเตทฟัสที่ให้ยืมแว่นแล้วก็ขอบคุณพี่โรนันบอยที่ เช็ดแว่นให้ผมจนสะอาดก่อนขึ้นมาเมื่อกี้
ก็คือทีมงานแรปเปอร์มาเต็มตัวรอแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ มากินเหล้ากินเบียร์แล้วกลับ
อ้าว
ดีใจมาก กลับ ดีใจมากทุกคน เรามาสวัสดีพี่ๆก่อนไหมเรายังไม่ได้สวัสดีเป็นทางการเลยเนาะ สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลสิงห์มิวสิก ครับ
ป๊ายปายโลสิงห์เรคคอร์ดสวัสดีครับ
วันนี้ดีใจมากพวกเราดีใจมากที่ทุกคนมา ดูพวกเรา พอก่อน ที่ทุกคนมาดูพวกเราแล้วก็อยู่ในกลุ่มเยอะมาก ที่ผมเข้าดูน่าจะ13,000ประมาณ13,000หรือเปล่า นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ยังไม่ลืมพวกเรา ก็งานนี้เปรียบเสมือนงาน ก้าวแรกของพวกเรา
ใช่ครับผมก็ตั้งแต่อยู่กาลครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่ร้านแต่
อยู่ร้านเลย
แล้วก็มีที่ร้านแล้ว ปีที่แล้ว เราก็มาเล่นอยู่ที่นี่300ยอด
ใช่ครับเรามาทั้งหมด 3รอบแล้ว
ใช่ครับ
แต่รอบนี้รู้สึกว่ากว่าเราจะได้มา มันก็หลายๆรอบที่เราพลาดแล้วก็เราได้เลื่อนนะครับผมก็ ไม่เป็นไรเนาะ แต่วันนี้เราได้มาเจอกันแล้ว นะครับขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะบอกเขายังไงดีนะให้เขายืนเต้นขอบๆแต่ว่าขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับใครที่ไลฟ์สดนะตอนนี้นะครับผมหยุดไลฟ์นะครับ
ครับผม
นะครับ
สำหรับคนที่ live stream ในงาน
มีทีมงานเห็นว่ามีคน live stream ในงานนะครับผม ไม่ต้องไลฟ์ครับยืนเต้นดีกว่าอย่าไปไลฟ์เชื่อผม
แสดงว่าเพลงต่อไปนี้เพลงร็อกแน่เลย
เพลงช้าครับ รู้ทันกันก่อนหน่อยสิ
โอ้ย
ผมแค่อยากกอดมุก